สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นบ้าง โดยจุดแรกเราจะมาอัปเดตในภูมิภาคคาคีฟกันก่อนครับ บริเวณภูมิภาคคาคีฟนะครับในช่วงเดือนตุลาคมมีการอัปเดตหลักๆอยู่ 2 จุดครับ จุดแรกเนี่ยก็เป็นความเคลื่อนไหวใกล้กับหมู่บ้านโอลิยานสกี้ตรงจุดนี้นะครับก็มีการรายงานถึงการรุกของทางยูเครนที่เกิดขึ้นรวมไปถึงมีการรายงานถึงการป้องกันหมู่บ้านโอลิยานสกี้ของทางรัสเซีย อีกจุดหนึ่งครับก็คือตรงซินคิฟกาแล้วก็ลิแมนเปอร์ชีในช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวทั้งของฝั่งรัสเซียแล้วก็ยูเครนบริเวณใกล้กับหมู่บ้านลิแมนเปอร์ชีรวมถึงซินคิฟกาเริ่มจากทางรัสเซียก่อนนะครับตรงจุดแรกก็คือจุดนี้ครับจุดนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ทางยูเครนนะครับได้มีการรุกเข้ามาทางตะวันตกของหมู่บ้านลิแมนเปอร์ชีตรงนี้ครับ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยทางรัสเซียได้มีการตีโต้กลับเพื่อผลักดันแนวรุกของทางยูเครนให้ออกห่างจากหมู่บ้านลิแมนเปอร์ชีนอกจากนี้ครับในช่วงเดือนตุลาคมกองกำลังของทางยูเครนได้มีการผลักดันแนวหน้าของทางรัสเซียให้ถอยออกห่างจากหมู่บ้านซินคิฟกาโดยปฏิบัติการตีโต้กลับของทางยูเครนนั้นได้มีการรุกคืบนะครับเข้ามาถึงทางตอนใต้ของหมู่บ้านลิแมนเปอร์ชีแล้วแต่เมื่อวันที่ 31 ตุลาคมครับก็มีการรายงานว่าทางรัสเซียได้มีการส่งกำลังเข้าปะทะกับแนวหน้าของทางยูเครนและเข้ามาควบคุมพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของลิแมนเปอร์ชีได้สถานการณ์ในคาคีฟในปัจจุบันนะครับดูเหมือนว่าทั้งทางรัสเซียและก็ทางยูเครนต่างต้องการรักษาพื้นที่ควบคุมของตัวเองเอาไว้ก่อนจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวความเคลื่อนไหวในช่วงเดือนตุลาคมจึงไม่ค่อยมีมากนักครับต่อมาเนี่ยเป็นสถานการณ์ในภูมิภาคลูฮันตรงจุดนี้ครับ จริงๆแล้วนะครับตรงภูมิภาคลูฮันนั้นความเคลื่อนไหวไม่ค่อยเยอะครับเพราะว่าพื้นที่แนวหน้าที่ยังมีการสู้รบในภูมิภาคลูฮันมีไม่ค่อยมากพื้นที่ส่วนใหญ่ในลูฮันนะครับอยู่ภายใต้การควบคุมของทางรัสเซียอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมครับก็มีการอัปเดตออกมาหลักๆอยู่2จุดก็เป็นความเคลื่อนไหวของทางรัสเซียนะครับใกล้กับหมู่บ้านมาคิฟกาซึ่งก็เป็นการรุกยึดพื้นที่ที่ไม่ใช่เมืองหรือว่าหมู่บ้านนะครับยังเป็นพื้นที่โล่งอยู่ในลูฮันเนี่ยก็มีแค่นี้ครับในช่วงเดือนตุลาคมต่อมานะครับเป็นการอัปเดตสถานการณ์ในภูมิภาคโดเนตใกล้กับเมืองบักมุดครับ ท่านผู้ชมจะเห็นพื้นที่สีฟ้าเข้มเหล่านี้ครับ นี่คือพื้นที่ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับที่ทางยูเครนสามารถยึดได้เพิ่มเติมถือว่ามีความเคลื่อนไหวมากพอสมควรครับบริเวณทางตอนใต้ของเมืองบักมุดทั้งมีความเคลื่อนไหวบริเวณทางตอนเหนือของหมู่บ้านคลีชิฟกาแล้วก็แอนดิลิฟกาในช่วงเดือนตุลาคมนะครับการรุกของทางยูเครนทางตอนใต้ของเมืองบักมุดนั้นถือว่ามีความเคลื่อนไหวมากขึ้นแต่การรุกนะครับยังไม่ไกลจากตัวหมู่บ้านมากนักเหมือนว่าทางยูเครนเนี่ยจะต้องการเสริมแนวป้องกันให้กับ2หมู่บ้านนี้ก่อนจะเข้าช่วงฤดูหนาวและอาจจะมีปฏิบัติการเพิ่มเติม ที่จะเกิดขึ้นหลังจากเข้าหน้าร้อนปีหน้าต่อมาครับจะเป็นสถานการณ์ในภูมิภาคโดเนตแต่เป็นสถานการณ์ใกล้กับเมืองแอดดิฟกาท่านผู้ชมจะเห็นข่าวนะครับว่าในช่วงเดือนตุลาคมกองกำลังของทางรัสเซียได้มีการเปิดปฏิบัติการการรุกหลายจุดใกล้กับเมืองแอดดิฟกาทั้งทางเหนือและก็ทางใต้ท่านผู้ชมจะเห็นในแผนที่ว่าพื้นที่ที่เป็นสีส้มและมีขอบเขตหนาๆจุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะครับเป็นการอัปเดตการรุกคืบของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมโดยทางรัสเซียนะครับได้มีการเปิดปฏิบัติการลุกทั้งทางเหนือและก็ทางใต้ของแอดดิฟกาการรบนะครับยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องดูเหมือนว่าเป้าหมายของทางรัสเซียเนี่ยก็ต้องการตัดเส้นทางบริเวณทางตะวันตกของทางยูเครนเพื่อให้เมืองแอดดิฟกาขาดการสนับสนุนทั้งด้านอาหารกระสุน แล้วก็กำลังรบโดยสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่มีการอัปเดตออกมาก็เป็นพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ทางเหนือของหมู่บ้านคลาชโนโฮลิฟกาแล้วก็ทางตอนใต้ตรงนี้ทางรัสเซียยังคงเปิดปฏิบัติการการรุกใกล้กับเมืองแอดดิฟกาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีทั้งคลิปทั้งภาพการสูญเสียของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นสำหรับการรุกก็ตามแต่ทางรัสเซียนะครับก็ได้มาซึ่งการเข้ายึดพื้นที่หลายจุดแม้ว่าเป้าหมายในปัจจุบันสำหรับปฏิบัติการการรุกของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่การเข้าโจมตีเมืองแอดดิฟกาโดยตรงแต่ดูเหมือนว่าการรุกของทางรัสเซียจะเพ่งเล็งนะครับไปยังจุดที่เป็นพื้นที่ทางตะวันตกของแอดดิฟกาหากทางรัสเซียนะครับสามารถปิดเส้นทางทางตะวันตกของแอดดิฟกาได้ยูเครนก็จะส่งทั้งกระสุนอาหารแล้วก็กำลังพลเข้ามาที่แอดดิฟกาได้ลำบากเมื่อขาดการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องในอนาคตเมืองแอดดิฟกาการป้องกันก็จะค่อยๆเบาบางลงก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทางรัสเซียนั้นจะมีปฏิบัติการรุกไปที่ทางใดที่เมืองแอดดิฟกาแต่แอดมินนะครับมองว่าทางรัสเซียเนี่ยต้องการตัดกำลังของทางยูเครนมากกว่าเพื่อในอนาคตครับจะมีการรุกที่เมืองแอดดิฟกาต่อมาครับเป็นการอัปเดตสถานการณ์นะครับบริเวณภูมิภาคซาปอริเซียตรงจุดนี้ครับ โดยความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในภูมิภาคซาโปริเซียในช่วงเดือนตุลาคมไม่ค่อยมีการอัปเดตมากนักครับส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นใกล้กับหมู่บ้านโรโบติเน่หลังจากเข้าสู่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทางยูเครนได้มีการรุกทางตะวันตกของหมู่บ้านโรโบติเน่ได้เล็กน้อยส่วนแนวรบอื่นๆนะครับอยู่ใกล้กับเวอร์โบฟ แล้วก็โนโวโปโคปิฟกานั้นแม้ว่าจะมีการรายงานถึงการพยายามเข้าโจมตีของทางยูเครนแต่ยังไม่มีการอัปเดตความคืบหน้าออกมาครับตอนนี้นะครับเริ่มจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วทั้งฝั่งรัสเซียและก็ฝั่งยูเครนเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงการป้องกันและคิดว่าการรบอาจจะกลับมารุกหนักในช่วงฤดูร้อนปีหน้าอีกจุดหนึ่งครับก็คือบริเวณทางตะวันตกเฉียงเหนือของโรโบติเน่ตรงนี้นี่ก็มีการอัปเดตการรุกของทางยูเครนที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าทางยูเครนต้องการขยายแนวรบออกด้านข้างมากกว่าการรุกลงใต้หากเรามองดีๆนะครับการรุกของทางยูเครนในซาปอริเซียมันเป็นการรุกลงใต้และพื้นที่บริเวณด้านข้างของการรุกนั้นมันถูกโอบล้อมจากแนวหน้าของทางรัสเซียทางยูเครนครับต้องขยายแนวรบออกด้านข้างเพื่อเลี่ยงการถูกตีขนาบ จากทางรัสเซียสถานการณ์สุดท้ายครับก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเคอร์ซอนโดยในช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวของทางยูเครนเกิดขึ้นในภูมิภาคเคอร์ซอนอยู่หลายจุดเลยครับจุดแรกเนี่ยใกล้กับหมู่บ้านดาชีตรงจุดนี้ครับ จุดนี้นะครับมีการรายงานถึงการยกพลขึ้นบกของทางยูเครนที่เกิดขึ้นแต่การรุกนะครับยังไม่ถึงตัวหมู่บ้านเป็นการเข้ายึดพื้นที่ใกล้ๆกับแม่น้ำคอนกาและอีกจุดหนึ่งครับที่มีความเคลื่อนไหวชัดเจนเนี่ยก็คือพื้นที่ใกล้กับคลินสกี้มีการรายงานการยกพลขึ้นบกของทางยูเครนที่เกิดขึ้นรวมไปถึงมีการเข้ามาควบคุมพื้นที่ตรงคลินสกี้และล่าสุดครับก็มีการรายงานว่าแนวหน้าของทางยูเครนยังคงเดินหน้าเข้ายึดพื้นที่ต่อไปหากการรุกยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็อาจจะมีแนวโน้มครับที่ทางยูเครนจะมีการส่งกำลังสนับสนุนเข้ามาเปิดแนวรบบริเวณนี้ในภูมิภาคเคอร์ซอนแต่ปัญหานะครับของการรบในภูมิภาคเคอร์ซอนคือการสนับสนุนในด้านต่างๆเพราะทางยูเครนเนี่ยต้องขนทั้งกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์ข้ามแม่น้ำนีเปอร์ซึ่งมันถือว่าเป็นอุปสรรคและจะขาดความต่อเนื่องเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับว่าการยกพลขึ้นบกของทางยูเครนบริเวณภูมิภาคเคอร์ซอนนั้นจะเป็นไปทิศทางใดโดยในช่วงเดือนตุลาคมครับการรุกของทางยูเครนก็เกิดขึ้นในหลายภูมิภาคแต่ก็มีแนวรบตรงเมืองแอดดิฟกาที่ภูมิภาคโดเนตที่มีการรายงานการรุกของทางรัสเซียที่เกิดขึ้น ปฏิบัติการการทวงคืนพื้นที่ของทางยูเครนมันก็ยังคงไม่ง่ายครับยังเจออุปสรรคมากมายและคิดว่าการยึดคืนเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลามากพอสมควร นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ